น้อยหมด เงียบเงียบมาทางนี้แล้วหมด โอ้เด้งมา
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียด สำหรับคลิปนี้เห็นบังเอียดเสียงหล่อๆแบบนี้บังเอียดก็เป็นหวัดนิดหน่อยนะครับไม่ได้เป็นโควิด แล้ววันนี้เมื่อคืนฝนตกหนักมากน้ำท่วมทุกคน น้ำท่วมทุ่งและบังเอียดจะ มาที่แหล่งที่บังเอียดเคยจับ เพราะว่าเวลาน้ำมากปลากัดมันจะขึ้นเยอะ เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันว่าบังเอียดจะได้สักกี่ตัวบอกเลยว่า บังเอียดก็ช้อนก่อนแล้วนะหน้านี้นะดูทุกคน เป็นร้อยทุกคน บังเอียดบอกก่อนเลยนะว่าตักทีเดียวนี้ได้เป็นร้อยเลย ถ้าไม่เชื่อนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดกระตุ้งกระทิง แล้วตามมารับชมเลยทุกคนมา บอกเลยพี่ตักทีนึงเป็นร้อยจริง บอกเลยว่าร้อยแรง ร้อยแรงจริงทุกคนตาเลนะบังเอียดใส่หมดถุงไหมไม่รู้นี่ นี่ทุกคน ดำปืดมาดูกันนะ ว่าที่บังเอียดขี้โม้เป็นร้อยเป็นร้อยเป็นปืนนะตาเลนะ บอกเลยนะ FC นี่นะทุกคนดูนะ ซิมนามริม นี่ทุกคนนี่สอง ทุกคนพอขี้โม้ไม่ได้ปลาออกมา นี่ทุกคน เห็นไหม สาม มันน้ำเปลี่ยนสีนะทุกคน มันก็ไม่ดำเท่าไหร่ ตรงนี้ทุกคนดูนะ โอ้โหทุกคนดู เป็นร้อย บังเอียดไม่ได้เอามาปล่อยนะนี่ทุกคน คือบังเอียดเก็บหมดเลยนะ คือเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่อีกนะทุกคน <laughs> บังเอียดอนุรักษ์นะทุกคนเชิงอนุรักษ์ ทุกคนเชิงอนุรักษ์ทุกคน โอ้โหว่างเปล่า มาดูกันนะ ปลามันจะขึ้นกรอบๆนะทุกคน ปลามันจะขึ้นกรอบๆ ไม่ได้ พอขี้โม้ปุ๊บไม่ได้เลย ไม่ได้ ฝั่งนี้ถุงไรปลาไม่ขึ้นนะไอ้ปี โอ้โหดูไม่เอา สามทุกคน มีตัวผู้ใหญ่ด้วยตัวหนึ่ง เห็นไหม มันจะมา ก่อวอดนะเพราะฝนตกเมื่อคืนนะทุกคน แต่มันยังไม่ทันนะ ยังไม่ทันได้ก่อวอดนะ บังเอียดมาเก็บเสียก่อน เรียบร้อย แถวนี้มันน่าจะไม่มาก่อนะ เฮ้ยแล้วมั้ยทุกคนได้เลยแล้ว โหดเกินนะทุกคนโอ้โห ดูทุกคน เต็มเนียม ไปต่อ ได้อีกแล้วไม่เอา โอ้โหไม่เอา ไม่เอา โอ้โหตัวนี้ใช้ได้ทุกคน ดำปืด เอาก่อน โอ้โหทุกคนดูโอ้โห โอ้โหทุกคนดูนี่ อยู่คนเดียวเมียห้าเลย ทุกคนใส่เลย เฮ้ยทุกคนดู โอ้โหเล็กเซ็ก ดำปืดเลยทุกคน ไปต่อ อะไร FC ปืดไหม วังไหมเหรอ ฮะไปลงวังใหม่ เดี๋ยวมึงจะพาน้องๆลงวังใหม่ โอ้โห ดำปืดเลยใช่ไหม มา FC มา FC มา นี่รอยบังเอียดช้อนแล้วนะแต่บังเอียดมาช้อนทำให้ดูนะ ว่ามีปลาเยอะจริงนะ ได้ทุกทีที่ตักนะทุกคนดู ได้ทุกครั้งเลยจริงๆนี่ไม่ได้หมูเลยนะ ไม่ได้เลยเว้ย ถ้าบังเอียดถ่ายตอนแรกนี่เท่เลยนะโอ้โหทุกคนดู ตัวใหญ่ท้องทุกคน พูดนะแต่มันยังไม่ดำ เพราะว่าน้ำมันเพิ่งเปลี่ยนสี ใส่ลงไป FC โอ้โหทุกคน ดู ตัวใช้ได้หมดเลยนะทุกคน ขนาดนี้ใช้ได้หมดเลย โอ้โห เต็มเหนียวเลยพี่ เดี๋ยวก็ไปคัดที่บ้านนะทุกคน โอ้โหบางหมัดเขาลงวังใหม่กันแล้วนะทุกคน เห็นว่าวังใหม่ดำปืดนะ เดี๋ยวไม่ค่อยตามไป ไม่ขอเก็บวังนี้ก่อนดู ไม่เก็บได้ไงทุกคนดูดินี่ มาเป็นคู่ทุกคนนี่ นี่ทุกคนตัวใหญ่นะ เออนี่ทุกคนเงี้ยได้ดูนะ ว่าเต็มมือไหมแล้วไม่ช่วยได้ ใส่ไปสิ โอ้โหได้อีกแล้วทุกคนผู้เมีย น่าจะเป็นผู้นะแต่ยังไม่ดำ เก็บ เดี๋ยวพอกลับไปใส่ขวดมันก็ดำหมดนะ FC นะ โอ้โห FC ดูโอ้โหซอกๆเลยทุกคน ซอกๆเลยนี่เต็มมือทุกคน ปลาทั้งนั้นเลย FC ฝนตกนะปลากัดมันขึ้น นี่ทุกคนเต็มมือ ใส่ไปทุกคน มันอยู่ได้นะใครบอกว่าปลากัดไม่อยู่เป็นฝูงนะ มันอยู่เป็นฝูง เวลามันจะขึ้นมาก็วอนอ่ะ เห็นแล้วไหม เห็นแล้วไหมใช่ไหม FC โอ้โหเขียวปื้ดทุกคน FC ตัวนี้เขียวปื้ด เขียวปื้ดเขียวปื้ด เขียวปื้ดนี่นะทุกคนอ๋อไม่เอาลูกมันนะ เอาแต่ผู้ก่อนนะ แล้วก็เมียมันด้วยนะ นี่เมียมันนะ บังเอียดเชิงอนุรักษ์นะทุกคน อนุรักษ์รักที่บ้านนะแต่ว่า ไม่ใช่บักที่วังนะโอ้โหทุกคนดูเมื่อกี้บังเอียดเห็นเลยนะมันวิ่งอยู่นะ มันก็เลยตักลงมาเลยนะ ปลามันขึ้นมาอยู่ข้างๆนะ ฝนตก FC ดูทุกคน เยอะจัดอะทุกคน ทุกคนดู เยอะจริง โอ้โหทุกคน เขียวปื้ดทุกคนดู โอ้โหมาเป็นแก๊งเลยทุกคน มาเป็นแก๊งเลย เยอะจัดดูทุกคนดู ตักทีเดียวนี่เต็มมือทุกคน โอ้โห สงสัยจะไม่จุแล้วนะถุงนี้นะ เงียต้องเปลี่ยนถุงแล้วนะสงสัยทุกคน น่าว่านะ โอเคแต่ไม่เป็นไรเงียพาถุงสำรองมานะ ไปต่อเลย FC ตรงนี้นะ โอ้โหทุกคนดู นี่ทุกคนเขียวปืด โอ้โหเขียวปืดเขียวปืดจริง มาพร้อมกับเมียเลยนะทุกคนสวยมากตัวนี้ ทุกคนดูเขียวปืด ใส่ไปใส่ไปเดี๋ยวเปลี่ยนค่อยย้ายถุงใหญ่ให้มันนะ แม่นปีอะ ตักต่อตักต่อ โอ้โหได้อยู่ตัวเมียนะ เล่นขอบอย่างเดียววันนี้ไม่ลงกลางนะ FC โอ้โห เจอนะทุกคน เล่นขอบก็เจอนะ เห็นไหม โอ้โหบังหมัดไปวางใหม่แล้วนะ ตรงนี้บังหมัดช้อนแล้วนะทุกคน แต่บังเอียดมาซ้ำดูเฉยๆนะ ได้ทุกตักนะ โอ้โหสบัลเฮว ยาวเรื่อย โอ้โหสบัลเฮ้ย ทุกคน ได้ไหมทุกคนตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้ฝั่งนี้น่าจะหมดแล้วนะ บางหมาช้อนหมดแล้วเนาะฝั่งนี้ โอเค ไม่ได้แล้ว FC ฝั่งนี้หมด ไม่ได้
นี่พอก็เลยเราเห็นไหม
ใช้ได้เลยมันเนาะใช้ได้พีนะมาเดินเท้ามันไม่ดำทีหรอก อะไร
เรื่องนี้ต่อแล้ว
พอกีตาร์คลิปทุนหมดเองมาเนาะ
ยัง
เป็นโรยมาตักเดียว มาชะที FC
มาแล้ว
ตักให้ FC เลยดิ นัดเรงนี่เดียว น้อยหมด เงียบเงียบมาทางนี้แล้วหมด โอ้เด้งมาของแท้
ว้า
นี่ FC
โอ้มึงมากมาเลยมึงมาก
โอ้โห
เอาว่า
เลือกอะไรที่อัน FC
เหลือกไงมึงมาได้จริงนะ มานั่นนี่
ที่ตักเงย FC
ทีเดียว
ทีเดียวเป็นเต็มนี่อย่างหรอ
นี่นอก
แรงหมัด
ดี
ไม่นี่เลือกปลากัดนี่หมัด เลือกตัวใหญ่พอ
เป็นชามึงมาเด้อ
เต็มช้า
นี่กู
มันอยู่ที่ร่มเหรอวะ
ใช่มันอยู่ที่ร่ม
นี่ของมันนะ
FC เลยตักทีเดียวนี่
เป็นโคก
เลือกกระตาตัวผู้ทีนั้น FC ตัวเมียไม่เอา
นี่อะไร
แรงหมัด
นี่เป็นพรวนนี่ตัวดำก็มี
แรงหมัด น้อยโอ้โหจะหนักมันนี่ฮือ
โอ้ล่ะ
มาจีหินของมึงเห็นแล้วล่ะแรงหมัดอะไรนี่ อะไรนั่งหมัดนะ นี่หมัด
ว้าวมาเลยนู่น มานั่นมาเลย
มีปลาหมอด้วยหมัด คิดปลาหมอก่อนหมัด
มีเลี้ยงนะมัน
แม่เลี้ยงแม่เลี้ยง
โอ้ เลยอย่างนี้
เอาตัวผู้ก่อนหมัดนี่ตัวผู้ดูแลเพลงหมัด
พอจะได้มาวันตัวผู้ไปยังนะ
อ๋อเลือกยากกว่านี้เว้ยต้องใส่ไปแล้วก่อน
ไม่ที่บ้าน ตัวเมียไปวางข้างบ้านมันเอาเงียบ
นี่ชูนัดแดงนี่
ไอ้โจ้
ไอชูไอปลาดีนี่ นัดแดงมาโดยตักทีดีทุกคนเลยนี่ FC ทะเลนะทะเลนะ FC นะ ทะเลนะ FC นะ ทะเลนะ FC นะFC เลย
แบบนี้ต้องถ่ายคลิปมาไงเด้อ
ใช่เนี่ยตาคลิป ปล่อยก่อนปล่อยก่อน ปล่อยก่อนเดี๋ยวตักให้ FC เลย เงี้ยไม่รู้ว่ากล้องมันเข้าดีไหม
ได้อยู่แล้ว
แรงหมัด โอ้เราบังมาดดูเขียวปืดมาด FC นี่เขียวปืด
มาตายหงแล้ว
ใส่องค์แล้วจริง ถนัดพันนี้ และตัวเขียวนี่เลือกไม่ถูกเลยนี่เขียวอยู่นี่ เขียวทั้งเพลง อ๋อโลตักทิ้งเป็นร้อย
ไป
FC เลย
ห้องยาวันนี้มัดเอาผัวเนาะ
ใช่ใช่มันน้ำท่วม FC สองที่ตาก
แป๊บเดียว
ทะเลนะ FC นะมึงใจแน่เลย หมดแล้ว ตัวกระเหลี่ยมนี้ลงเลย หมดแล้วฝั่งนี้
หลบไปนี่นะว่าต้องไปหุ้นกันเปิดโรงงานผลิตตรวจ
อยู่ที่มาอยู่ที่มา อะไรนะ
หลบไปนี่นะว่าสามคนต้องไปหุ้นกันเปิดโรงงานผลิตตรวจ
ใช่โรงงานผลิตขวดมา โอ้โหมา เขียวปืดเรียกไม่ถูกเรื่องมาเลย พอแล้ว FC เนาะ หอบ เห็นแล้วไหม FC ฮะ เห็นแล้วไหม FC เห็นไหม สำหรับคลิปนี้ก็บังเอียดก็เอาพอประมาณนี้ก่อนพอแจก FC ที่ว่ายังตกค้างแล้วทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ก็ทักเฟซทักไลน์ทักแอดทักแชทมานะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บังเอียดขอตัวลาไปก่อนชอบกันไลค์แชร์แชร์อย่าลืม subscribe และพบกันใน EP หน้าสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไปยังมา